นำทุกท่านมาที่วัดช้าง เมืองมรดกโลกกำแพงเพชร มาชมโบราณสถาน ที่โดดเด่นอีกวัดหนึ่ง ของเมืองกำแพงเพชร สำหรับที่ตั้งของโบราณสถานวัดช้างนั้นก็อยู่ณตำแหน่งที่ห่างจาก ป้อมประตูวัดช้างกำแพงเมือง ของเมืองกำแพงเพชร ออกมาประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรนะครับไม่ไกล อยู่ตรงตำแหน่งป้อมประตูวัดช้าง โบราณสถานวัดช้าง แบ่งเป็นสองพื้นที่ครับ มี สีมาน้ำ หรืออุทกสีมาล้อมรอบก็คือพื้นที่ส่วนที่เป็น เขตพุทธาวาสสังฆาวาสและอีกพื้นที่หนึ่ง ก็คือพื้นที่ที่เป็นอุโบสถ ทั้งสองพื้นที่ มีส่วนที่เป็นคลองน้ำ หรือเรียกว่า อุทกสีมาสีมาน้ำล้อมรอบ ส่วนที่เป็นคลองน้ำ ล้อมรอบ จากข้อมูลก็ประมาณห้าร้อยเมตรครับที่ล้อมรอบ บริเวณโบราณสถาน เป็นลักษณะคลองน้ำซึ่งคลองน้ำลักษณะนี้จะพบใน พื้นที่ที่เป็นโบราณสถานในสมัยสุโขทัย เป็นลักษณะของอุทกสีมาน้ำล้อมรอบพื้นที่อันบริสุทธิ์ ให้ได้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในก็จะเริ่มเห็นมีส่วนที่เป็น กำแพงวัด เป็นลักษณะศิลาแลงปักตั้งไว้ แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นแนวแกนของโบราณสถาน อันประกอบไปด้วย พื้นที่ที่เป็น วิหาร ด้านหลังวิหารมีเจดีย์ประธาน ตั้งอยู่แล้วก็มีส่วนที่เป็นเจดีย์ราย อยู่ข้างๆเจดีย์ประธาน นี่คือพื้นที่ส่วนที่หนึ่งนะครับ เราจะชมใน รายละเอียดต่างๆของโบราณสถานวัดช้างด้วยกัน พื้นที่ด้านหน้าส่วนแรกนี้จะเป็นส่วนของวิหาร โดยที่ ฝั่งซ้าย จะเป็นอาสนะสงฆ์ ยาวลึกเข้าไปด้านใน ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของอาสนะสงฆ์สำหรับพระสงฆ์นั่งประกอบพิธี ต่างๆครับ ลักษณะมาตรฐานแบบนี้ก็จะพบเห็นในโบราณสถานที่เป็นวิหารใน พื้นที่ อาณาจักรสุโขทัย และเมื่อเราเดินเข้ามาตรงกลาง เราจะเห็นเสา ที่เป็นเสาร่วมในหรือเสาส่วนที่รองรับหลังคา เป็นลักษณะ ศิลาแลงสี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่ด้านในด้านหลัง ครับของวิหารนั้น เป็นอีกห้องหนึ่งที่แยกออกมาชัดเจนจะเป็นส่วนของฐานชุกชี ประดิษฐาน องค์พระพุทธรูป สำหรับพระพุทธรูปที่ได้ชมในปัจจุบันนี้เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ความพิเศษของ วิหารหลังนี้ที่โบราณสถานวัดช้างก็คือ พอมาณจุดที่เป็นตำแหน่งฐานชุกชีพบว่ามีลักษณะเป็นห้องยื่น ด้านซ้ายขวาทั้งสองฝั่ง เหมือนรูปทรงถ้าเป็นอักษรภาษาอังกฤษก็จะเป็น รูปตัวทีนะครับ จะมีสองห้องออกมาด้านซ้ายขวา ที่ก็มีการสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นพื้นที่ที่ มีการประดิษฐานองค์พระพุทธรูปเช่นกัน ครับผมให้ได้ชมบรรยากาศ ภายใน วิหาร ส่วนที่มีฐานชุกชี หรือฐานประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับ มีลักษณะเป็นห้องที่ยื่น ซ้ายขวาสองห้อง ครับที่สันนิษฐานว่าเดิมก็น่าจะเป็น ห้องประดิษฐานองค์พระพุทธรูปทั้งสองฝั่ง ครับ โบราณสถานวัดช้างนั้นก็ถือว่า เป็นโบราณสถานที่มี ความสวยงามที่ อยู่นอก เขตอุทยานประวัติศาสตร์ อยู่นอกกำแพงเมืองและก็นอกเขตวัดป่าก็คือแยกตัวออกมา ปัจจุบันก็จะมีวัดที่เป็นวัดสมัยปัจจุบันมีพระสงฆ์ ประจำอยู่ที่วัดนี้ก็คือวัดช้างนาควัชรโสพล ครับ เมื่อได้ชมในส่วนของรายละเอียดแล้วเราก็มาชมมุมสูงประกอบไปครับ เพื่อให้ได้เห็นภาพ บรรยากาศในอีกมุมหนึ่ง เรียกว่ามาครั้งเดียว ชมคลิปเดียวได้ บรรยากาศหลายๆแบบหลายๆมุม ครับ มุมนี้จะเป็นมุมที่ในอดีตก็จะมีหลังคาจะมองไปไม่เห็นส่วนที่เป็นเจดีย์ประธาน ก็จะเข้ามาเฉพาะในส่วนที่เป็นห้อง ที่มีฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ก็ถือโอกาสมายืนณจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอพรจากพระ ได้คุ้มครอง พี่น้องทุกท่าน ให้มีความสุขความโชคดีนะครับ บุญบารมีองค์พระ จากโบราณสถานวัดช้าง เมืองมรดกโลกกำแพงเพชร ด้านหลังของวิหารครับก็จะ เป็นทางเดินเข้าสู่พื้นที่ ที่เป็นที่ตั้งของเจดีย์ประธาน ของโบราณสถานวัดช้าง ด้านหน้าของเจดีย์ประธานมีซุ้มพระพุทธรูปมีมุกที่ยื่นออกมา เป็นซุ้มพระพุทธรูป ครับ นี่คือด้านหน้าที่หันไปทางทิศตะวันออกนะครับของ เจดีย์ประธานเราจะเห็นส่วนที่เป็น ร่องรอยที่หลงเหลือส่วนหน้าตักครับขององค์พระพุทธรูป สำหรับเจดีย์ประธาน ของวัดช้าง มีช้างโผล่ออกมาครึ่งตัว เป็นช้างที่มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเทียบกับวัดอื่นๆในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ช้างนั้นมีลำตัวขนาดใหญ่ จำนวนช้างมีทั้งหมดสิบแปดเชือก โดยรอบนะครับจะมีด้าน ทิศใต้นี้ที่ มีช้างที่มีความสมบูรณ์ บางส่วนของช้าง ก็จะหักพังลงมา แล้วก็ยังคงได้รับการวางไว้ รอบๆครับเราจะเห็นส่วนที่เป็นตาช้าง ครับ ให้ท่านได้ชมอย่างใกล้ชิดวิธีการสร้างนะครับ ด้านในศิลาแลงแล้วก็มี ส่วนที่เป็น ปูนโอบ ด้านนอกเป็นชั้นๆให้เกิดความสมบูรณ์ ครับ นี่คือส่วนที่เป็น ช้างที่อยู่รอบฐานของเจดีย์ประธาน ลักษณะของ เจดีย์ประธานเราจะเห็นชั้นล่างสุดครับที่เป็นพื้นที่เหมือนมีขอบ ทางเดินครับด้านล่าง เรียกว่าเป็นส่วนที่เป็น ฐานเขียงครับ ก็จะเป็นฐานเขียงสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นก็จะเป็นชั้นบัว ก็คือชั้นที่มีช้าง โผล่ออกมาครึ่งตัวครับ จะเห็นบัวหงาย เหนือชั้น ที่เป็นช้างก็จะเป็นชั้นที่ ชั้นเขียง ครับ อยู่ในผังแปดเหลี่ยม ซ้อนชั้นกันขึ้นไปอีก สามถึงสี่ ชั้น ที่น่าสนใจคือชั้นล่างสุด ของชั้นเขียงที่อยู่เหนือช้างขึ้นไป พบว่า ตรงท้องไม้กับตรงหน้ากระดานนั้นมีช่องเป็นช่อง แล้วก็มีเหนือขึ้นไปจะเป็นเหมือน ขอบของหลังคาที่ยื่นออกมา ก็มีการสันนิษฐานว่าณชั้นนั้น น่าจะเป็นพระลีลาหรือ ประติมากรรม ที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆจะหลงเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นช่อง สลับสอดแกนเข้าไปเท่านั้นนะครับ ก็เป็นข้อสันนิษฐานทางด้านโบราณคดี เราขึ้นไปชมที่สูงขึ้นไปสักนิดหนึ่งอย่างใกล้ชิดนะครับ ครับนี่คือชั้นที่มีการสันนิษฐานว่า น่าจะมีการประดับ ประติมากรรมอาจจะเป็น พระลีลาขับภาษาวกหรือ อาจจะเป็นประติมากรรมเรื่องราวอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องพุทธประวัติ ก็เป็นข้อสันนิษฐาน จะเห็นว่าเหนือชั้นนี้จะเป็นเหมือน ศิลาแลงยื่นเป็นเหมือนหลังคานะครับอยู่บนขอบ นี่คือชั้นเขียง ที่อยู่เหนือชั้น ช้างโผล่ครึ่งตัวด้านล่างครับ ให้ได้ชมชั้นที่สูงขึ้นในมุมนี้ด้วย ในส่วนที่เป็น ช้างนะครับ นี่คือการผ่านการบูรณะเราได้ชมด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็น งานที่ผ่านช่วงเวลาของการบูรณะ แต่เดิมนั้นก็คงจะเป็นแกนที่ครบถ้วนนะครับ เราจะเห็นมี ส่วนที่เป็นเท้าช้าง ที่หลงเหลืออยู่ ด้านนี้อยู่ด้านทิศตะวันตก ครับ ช่องที่เห็นนั่นก็คือช่องที่ใช้ในการเสียบแกน ของช้างนะครับแต่ละเชือกเข้าไป ด้านทิศเหนือก็จะไม่หลงเหลือช้าง ครับผมพาเดินชมในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างประกอบกันไป แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมไปทีละนิดนะครับ เหนือชั้นเขียงบนฐานแปดเหลี่ยมจะเป็นชั้นที่เป็นลักษณะของ บัวลูกแก้ว ครับ เป็นลักษณะบัวลูกแก้วอกไก่ เดี๋ยวเราดูให้ชัดๆนะครับ เมื่อเดินมาที่ชัดเจนฝั่งที่ยังหลงเหลือ ส่วนที่เป็น ปูนพบว่าเป็นบัวลูกฟักนะครับ บัวลูกฟักก็คือจะไม่เป็นสันนูน แต่จะเป็นสันเหลี่ยมๆครับเป็นชั้นบัวลูกฟัก บัวคว่ำบัวหงาย เหนือขึ้นไป จะเห็นสามวงคว่ำเรียกว่า บัวถลาสามชั้นซึ่งเป็นลักษณะศิลปะของสุโขทัย แล้วก็มีบัวปากระฆัง มีองค์ระฆัง แล้วก็เหนือองค์ระฆังก็จะเป็นส่วนของบัลลังก์ สี่เหลี่ยม ครับนี่คือส่วนประกอบของ เจดีย์ ทรงระฆังลังกาที่เป็นสกุลช่าง ของเมืองกำแพงเพชร คำเป็นสกุลช่างกำแพงเพชรก็คือ ผังของฐานเขียงเขียงนั้นชั้นเขียงนั้น จะอยู่ในผังแปดเหลี่ยม รวมทั้งชั้นบัวที่รองรับองค์ระฆังก็อยู่ในผังแปดเหลี่ยมซึ่งจะพบเห็น ที่เมืองกำแพงเพชร ในหลายๆวัดและพบเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่สุโขทัยจะไม่พบลักษณะผังแปดเหลี่ยมแบบนี้ นี่คือความโดดเด่นของเมืองที่ เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรือง ทางพุทธศาสนาทั้งในยุคสมัยสุโขทัยตอนปลาย แล้วก็อยุธยาตอนกลาง โบราณสถานวัดช้างเมืองกำแพงเพชร ให้ได้ชมบัวลูกฟักอย่างชัดเจนสักนิดหนึ่งครับ เราจะเห็นแถบเป็นลักษณะแถบเหลี่ยม ปกติจะไม่เป็นแถบสันนูนแบบอกไก่ ก็จะเรียกว่าเป็นบัวลูกฟักครับ ซึ่งลักษณะนี้ก็จะอยู่ในช่วงสมัยที่อิทธิพลจากอยุธยา เข้ามาแล้วนะครับ โบราณสถานที่มีช้างประดับที่ฐานของเจดีย์ ที่เมืองมรดกโลก กำแพงเพชรนั้นจะมีอยู่สามวัดแล้วก็มีชื่อคำว่าช้างอยู่ด้วยนะครับ ก็คือที่นี่โบราณสถานวัดช้าง โบราณสถานที่สองก็คือ โบราณสถาน วัดช้างรอบกับอยู่ในเขตอรัญญิกหรือเขตวัดป่า ที่มีโบราณสถานอยู่จำนวนมากครับ โบราณสถานแห่งที่สามที่มี ช้างอยู่ที่ฐานเจดีย์ประธานก็คือ โบราณสถานวัดช้างเผือก ที่อยู่ใกล้ๆกับวัดพระแก้ว ในกำแพงเมืองกำแพงเพชร ก็เติมข้อมูลเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยสรุปนะครับก็จะมีวัดช้างณตำแหน่งนี้ วัดช้างรอบแล้วก็วัดช้างเผือก สำหรับด้านหลังของเจดีย์ประธานครับเป็นส่วนที่ เรียกว่าเป็นเจดีย์ราย จะมี ตำแหน่งของเจดีย์รายอยู่ทั้งหมดสามองค์นะครับที่อยู่บริเวณนี้ มีเจดีย์รายองค์เล็กอยู่ตรงกลาง ทางด้าน ทิศเหนือครับ ฝั่งนี้นะครับตะวันตกเฉียงเหนือนี้ เป็นลักษณะที่สันนิษฐานว่าเป็น ทรงปราสาทยอดก็คือส่วนตรงกลางเป็นเหมือนปราสาท แล้วก็อาจจะมียอดเป็นเจดีย์ ครับ นี่คือส่วนของเจดีย์ราย องค์ที่หนึ่งเรียกว่าปราสาทยอด ครับมีการยกเกต ครับนี่คือส่วนที่สันนิษฐาน ว่าเป็นทรงปราสาทยอด คำว่าปราสาทยอดก็คือมียอด ครับอาจจะเป็นยอด ยอดเดียว เป็นยอดเจดีย์ครับ จะเห็นด้านล่างมี ส่วนฐานที่ น่าสนใจเราเดินสำรวจให้ครบโดยรอบก่อนนะครับ จะได้เห็นรายละเอียดของงาน ครับยังคงเห็นร่องรอยส่วนที่เป็นอกไก่นี่คือส่วนที่เราเรียกว่าอกไก่นะครับ เป็นสันคมๆแบบนี้ ถ้ามีด้านบนหงายขึ้นด้านล่างคว่ำลงก็จะเรียกว่าบัวลูกแก้วอกไก่ อยู่ที่ฐาน ของเจดีย์ราย องค์ที่หนึ่งนี้ ครับ ชั้นที่อยู่ด้านบนครับยังมีลักษณะเทวดาฟ้อนลำเป็นประติมากรรมปูนปั้นนะครับ เทวดาฟ้อนลำหรือว่าเป็นนางอัปสร ครับอยู่ชั้นที่ รองรับส่วนที่เป็นยอดขึ้นไปครับ อยู่ทางทิศเหนือถ้าท่านมาชมก็อย่าลืมมองหานะครับ อยู่มุมนี้เมื่อเทียบกับตำแหน่ง เราลองดูว่ามีส่วนอื่นอีกไหมนะครับที่ เป็นลักษณะร่องรอยประติมากรรมที่หลงเหลืออยู่ พอได้ชมประกอบกันไปของเจดีย์รายองค์ที่หนึ่งครับ ในส่วนที่เป็นเจดีย์รายองค์กลางครับอยู่ในผังแปดเหลี่ยม ก็จะเป็นแบบของเมืองกำแพงเพชรนะครับ ลักษณะเมืองกำแพงเพชรความโดดเด่นก็คือ ชั้นเขียงฐานต่างๆนั้นจะอยู่ในผังแปดเหลี่ยม ครับ ส่วนทางด้านทิศใต้ กับเจดีย์รายที่อยู่ตำแหน่งแกนเดียวกันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจดีย์แบบ อยุธยานะครับ เจดีย์ที่เป็นแบบอยุธยามีมาลัยเถา ลักษณะมาลัยเถาก็คือเป็นลักษณะมาลัยกลมๆคล้องด้านบนสามชั้นนะครับ ฐานด้านล่างก็เป็นบัวคว่ำบัวหงาย นะครับนี่คือฝั่งนี้จะเป็นมีความเป็น อยุธยา ส่วนเจดีย์ทรงปราสาทยอดก็มีความเป็นสุโขทัยล้านนา นะครับส่วนแรกที่เราได้ชม ครับ มารอบๆก็จะได้เห็นร่องรอยส่วนที่หลงเหลืออยู่ ส่วนที่เป็นมาลัยเถาก็คือส่วนที่มี ปูนกลมๆรอบสามชั้นครับ เรียกว่ามาลัยเถา ก็จะเป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลในสมัยอยุธยา ก่อนที่เราจะเดินไปสำรวจรอบนอกครับ รวมทั้งพื้นที่ที่เป็นส่วนของ อุโบสถ เราก็มาชมมุมสวยๆที่มีกรอบของ เจดีย์รายครับ แล้วก็ใบ กิ่งก้านของต้นลีลาวดี ค่อยๆเผยให้เห็นเจดีย์ประธาน ที่ส่วนยอดนั้นหักพังทลายลงมาเหลือเฉพาะชั้นที่เป็นบัลลังก์ นี่คือเจดีย์ประธานที่มี ศิลปะช้างล้อมอยู่ที่ฐาน มองหลายๆมุมนะครับประกอบไว้ให้เพื่อนๆ เพื่อได้มีโอกาสเดินทางมาชม ด้วยตัวท่านเอง ครับ มาเมืองกำแพงเพชรต้องไม่พลาดครับ โบราณสถานวัดช้าง ครับมุมนี้ก็เป็นมุมสวยอีกมุมหนึ่ง ครับมีเส้นนำสายตาจาก ฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ของเจดีย์ราย นำไปสู่ เจดีย์ประธาน เมื่อเราเดินออกนอกกำแพงแก้วไปด้านหลัง ครับของ พื้นที่ที่สันนิษฐานว่าเป็นเขตสังฆาวาสหรือเขตของพระสงฆ์นะครับ พื้นที่ด้านในนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆที่สันนิษฐานว่าเป็นพื้นที่สำหรับพระสงฆ์ ก็จะพบว่าบางส่วนนะครับ เป็นร่องรอยที่หลงเหลืออย่างเช่นส่วนนี้จะเป็นบ่อน้ำ ครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำ มีความลึกครับ แล้วก็มีฐานที่เป็นฐานศาลาครับที่หลงเหลืออยู่ มองไกลๆก็ยังเห็นส่วนที่เป็นกำแพงวัด ครับ ก็ถือโอกาสให้ท่านได้เห็นภาพรวมนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นพื้นที่ เขตสังฆาวาสหรือเขตของพระสงฆ์ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจาก ทาง อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรก็ร่มรื่นแล้วก็ได้รับการทำความสะอาด อย่างดี มองไปข้างนอก ส่วนที่เป็นกำแพงนะครับ ก็จะมีคลองน้ำ ที่ได้นำเสนอไปแล้วว่าส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็นอุทกสีมาหรือสีมาน้ำ ครับซึ่งก็จะพบเห็น ตาม โบราณสถานของสมัยสุโขทัย เพื่อแสดงเขตพื้นที่ด้านในที่มีความบริสุทธิ์นั่นเอง ครับก็เป็นสัญลักษณ์คติความเชื่อ ค่อนข้างจะกว้างครับสำหรับพื้นที่เขตสังฆาวาสหรือเขตของพระสงฆ์ เราจะเดินย้อนกลับไปแล้วก็ออกจากพื้นที่ส่วนนี้นะครับ เพื่อไปยัง ส่วนที่เป็นอุโบสถด้านนอกอีกจุดหนึ่ง วันนี้มาก็ค่อนข้างจะร่มรื่นสดชื่น แล้วก็เม็ดฝนก็กำลังมาแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะน่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ย้ำชื่ออีกครั้งหนึ่งที่นี่คือโบราณสถานวัดช้าง เหมาะที่จะมาเยี่ยมชม เหมาะที่จะมาสร้างเรื่องราวมาย้อนคิดอดีตสำหรับเมืองกำแพงเพชรนั้นก็ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก พร้อมๆกับสุโขทัยศรีสัชนาลัย ครับมรดกโลกสุโขทัยมรดกโลก ศรีสัชนาลัยสุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชร ขึ้นทะเบียนเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ยูเนสโกอนุมัติ ให้เป็นมรดกโลกวันที่ สิบสอง ธันวาคม ก็จะทำให้ท่านได้มีแผนการท่องเที่ยว โบราณสถานเมืองประวัติศาสตร์ อีกโปรแกรมหนึ่งเมื่อเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ผมเดินอ้อมมาจะเห็นว่ามี ส่วนที่เป็นศิลาแลงล้อมรอบอย่างชัดเจนตรงนี้จุดนี้แหละครับที่เรียกว่าเป็นกำแพงแก้วนะครับ ล้อมรอบเขตพุทธาวาส เราจะเดินย้อน ชม ส่วนประกอบต่างๆที่เราเข้ามาตอนแรก ครับ เดินย้อนกลับเข้าสู่พื้นที่ที่เป็น วิหาร รูปทรงตัวทีนะครับ ก็ขอพรจากองค์ พระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ปกปักรักษาพี่น้องชาวไทยให้ปลอดภัย ทหารหาญที่อยู่หน้าชายแดน ปลอดภัยทุกนาย ครับ คลิปจากโบราณสถานวัดช้างเมืองมรดกโลกกำแพงเพชร นำมาฝากทุกท่าน นี่คือพื้นที่ส่วนที่หนึ่ง พื้นที่เขตพุทธาวาสที่มี วิหารเจดีย์ประธานเจดีย์ราย มีความร่มรื่น มาชมแล้วสดชื่นอย่างยิ่ง สำหรับพื้นที่ส่วนที่สอง ครับก็มีน้ำล้อมรอบเช่นกันพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็น อุโบสถครับ ก็จะมีฐานด้านล่างขนาดใหญ่ ขึ้นไปเดินประทักษิณด้านบนได้ ครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นอุโบสถอยู่ด้านบน เมื่อเราเดินขึ้นมา ก็จะมีลักษณะของอุโบสถที่ มีการยกเกตมีมุกด้านหน้าครับ ส่วนนี้เรียกว่าเป็นอุโบสถ มีฐานพระพุทธรูปที่ไม่ใหญ่ซึ่งก็คาดว่าเดิมก็จะเป็น พระพุทธรูปสำริด ครับผมกำลังเดินอยู่บน ส่วนที่เรียกว่าเป็นพื้นที่อุโบสถ ครับของโบราณสถาน วัดช้าง เราได้ชมบรรยากาศ รอบๆครับมีบันไดขึ้นด้านข้าง ครับแล้วก็มีส่วนที่ เป็นอาสนะสงฆ์นะครับณตำแหน่งตรงนี้ มองไปรอบๆครับเพื่อให้เห็นภาพ ด้านหน้าของอุโบสถนั้น มีส่วนที่เป็นบ่อน้ำ ซึ่งเดิมนั้นก็โดยรอบครับโดยรอบในอดีตนั้นก็คาดว่าจะเป็น พื้นที่ที่ เป็นคลองล้อมรอบ ครับ ที่เราเรียกว่าเป็นสีมาน้ำ หรืออุทกสีมา ครับเดี๋ยวให้ไปชมส่วนที่เป็นบ่อสักนิดหนึ่ง ที่เดิมก็น่าจะเป็น ส่วนเดียวกันกับคลองล้อมรอบ โบราณสถาน ครับส่วนนี้ครับ จะเป็นคลองที่เชื่อม กับคลองส่วนที่อยู่ฝั่ง เขตพุทธวาสกับสังฆาวาส ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมเรื่องราวของโบราณสถานวัดช้างครับ เมืองมรดกโลกกำแพงเพชร ก็หวังว่าจะเป็น สถานที่อีกแห่งหนึ่งครับที่ท่านจะวางแผนมาท่องเที่ยวมาชม เมื่อมีโอกาสเดินทางเยือนกำแพงเพชร เพื่อเติมเต็มเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของเมืองโบราณไปด้วยกัน สำหรับคลิปวัดช้าง มรดกโลกกำแพงเพชร ลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีทุกท่านครับ